นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา5 โมงนะครับ ผมก็ออกมาเดินข้าง นอกบ้านตรงโรงจอดรถนะครับ ตรงนี้เคยจอดรถมาก่อน แต่ผมไม่รู้หรอกว่ารถหายไปไหน ท้องฟ้าตอนเย็นนะครับกรงแมวครับ ไป คือประตูมันล็อกยากมากเลยอะประตูมันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ คือแบบว่ามันแบบว่าปิดไม่สนิทครับ ดูครับเนี่ย มันจะติดตรงนี้ครับ เนี่ยมันติด ริมครับ มันติดริมเนี่ย ทุกคนดู นี่ส้มเช้งมาเปิดต้อนรับก่อนเลย ส้มเช้งมาแล้วปุ้ย ส้มเช้งก็จะตาสีนี่แหละโอ้น่ากลัว คือน่ากลัวมากหนีดีกว่า นะครับปุ๋ยฝ้าย ปุ๋ยฝ้ายนอนสบาย ปุ๋ยฝ้ายบอกว่าฉันสบายมาก ปุ๋ยฝ้ายเป็นตัวเมียนะครับส้มเช้งก็เป็นตัวเมียส่วนตัวผู้เหรอครับมันอยู่ตรงฝั่งนู้นเลยแต่มีหมาครับกลัวหมา หมาเห่าแน่นอนครับเสียงดังน่ะหมาเห่าไปแล้วครั้งหนึ่ง อยู่ทางนั้นนะครับ นี่บ้านผมมีต้นไม้ปลอมมีเต่าด้วยนะครับ นี่เต่า โอเคงั้นก็ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย